ค่ะวันนี้นะคะ คลิปนี้จะพามาทำ ฟักทองแกงบวชนะคะ กับ มะพร้าวอ่อนนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวก็เอาฟักทองมานะคะ แล้วก็ควัก เมล็ดเขาออกให้หมดนะคะ แล้วอันนี้มันจะทำแค่ครึ่งลูกเนาะ นี่มันก็จะเอาหัวจุกออกนะคะ เสียดายตรงนี้เอาด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็มาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นแบบ ที่เขาทำแกงบวชกันนะคะ ชิ้นเล็กๆนะ นุ่นจะเอาเปลือกด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปลือกก็ปอกออก ก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบทานเปลือกแข็งๆ นุ่นชอบนะคะ ถ้าทำแกงบวชอร่อย ใส่เปลือกด้วยนะ ก็หั่นแบบประมาณนี้นะ หั่นแบบไหนก็ได้นะ แบบที่เราชอบอะ อันนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ ขอหั่นใหญ่กว่านี้นิดนึง โอเค ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้ตามใจ คนทำนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะหั่นให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันนี้อันดับแรกนะคะ เราก็ ใส่กะทิค่ะ กะทิลงไปในหม้อเลยนะ แล้วก็เปิดไฟเลยนะคะ กะทิประมาณ 250 ml ก็ได้นะคะ ประมาณ1กล่องพอดีอ่ะ อันนี้นุ่นใส่ไปก่อนแล้วนิดนึงนะคะ ก็ เราก็รอจนกะทิร้อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลนะคะ ค่ะตอนนี้กะทิของเราก็เริ่มที่จะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปเลย นี่ ใส่น้ำตาลปี๊บไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ ก็ความหวานก็ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานขนาดไหนก็จัดไป มันก็จะใส่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ เติมเกลือนะคะลงไปค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็คนจน น้ำตาลละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ฟักทองลงไปนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนค่ะว่าความหวานเราพอหรือยังนะคะ โอเคนุ่นโอเคแล้ว แล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ฟักทองที่เราหั่นไว้นะ
You.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ต้มค่ะไฟประมาณกลางๆนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ แล้วก็ให้ ต้มจนกว่า ฟักทองจะสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะฟักทองก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ระหว่างที่เขาสุกนะคะ มันจะมีฟองนะคะ เราก็พยายาม ทยอยตักฟองออกนิดนึงนะคะ แต่อันนี้นุ่นตักออกไปบ้างแล้วนะคะ เราก็ตักออกนิดนึงนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวลงไปเลยค่ะ มะพร้าวที่เราหั่นไว้ ใส่หมดเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วนุ่นก็จะต้มเขาต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มะพร้าวเขานิ่มนิดนึงนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ปิดเตาแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่ แกงบวชฟักทองกับมะพร้าวอ่อนนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะ หวานมันนะคะ ลองไปทำทานกันดู สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ